อ่ะโอเค มาลองดูข้อนี้กัน โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่ากำหนดให้ฟังก์ชัน fx เนี่ยเป็นฟังก์ชันพหุนาม อ่ะแล้วก็โน้ตไว้พหุนามใช่ป่ะ ทีนี้เขาบอกมาอีกว่าถ้าเกิด f วงเล็บ square root x ลบหนึ่งเท่ากับ x อ่าไอความสัมพันธ์เนี่ยน่าสนใจนะครับ คือฟังก์ชัน f เนี่ยข้อนี้ ที่น่าสนใจคือเขาไม่ให้ fx มา แต่เขาให้มาเป็นลักษณะสมการแปลกๆอย่างนี้เออตรงนี้น่าสนใจ โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดกันนะ คราวนี้อ่ะดูต่อเขากำหนดว่าเมื่อเมื่อ x มีค่ามากกว่าศูนย์ ไอ้ประเด็น x มากกว่าศูนย์ตรงนี้เนี่ยไม่ได้อะไรไม่ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เพราะทำไมต้องกำหนดตรงนี้ x มากกว่าศูนย์ก็คือ ถ้าเกิดเราดูในเนี้ย ค่า x ใน square root นี้เนี่ยนะครับ square root x อะไรก็ตามอยู่ใน root ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นั่นเอง เขาก็เลยกำหนดมาสำหรับข้อนี้ไม่ได้ใช้อะไรมาก โอเคนะครับอ่ะไปดูต่อ คราวนี้สิ่งที่โจทย์ถามโจทย์ถามครับถามว่าแล้ว f หนึ่งมีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ ถามหา f หนึ่งพอเราเจอตรงนี้ปุ๊บรู้ทันทีเลย ข้อนี้ต้องใช้ความรู้เรื่องอะไรครับ ต้องใช้ความรู้แคลคูลัสครับ คือต้องรู้การ diff get ปะคือ f หนึ่งตัวนี้เนี่ยเราเจอปุ๊บเราต้องรู้ทันทีมันคืออะไร อนุพันธ์อันดับที่หนึ่งของฟังก์ชัน f ที่ค่า x เท่ากับหนึ่งนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าไม่ยากสักเท่าไหร่ เป็นโจทย์ปานกลางนะ ใช้เวลาประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีควรทำได้ นะครับทำไมมันไม่ยาก บางคนโอ้โหดูแล้วยากจัง คืออย่างนี้ เวลาเราจะหา f หนึ่งเนี่ย ถ้าทำตามพื้นฐานเลยเนาะ ในการที่เราจะหา f หนึ่งทำตามพื้นฐานก็คือ เราจะต้องหาอะไรมาก่อนครับ หา f x มาก่อน ถ้าเราหา f x ได้แทน x เป็นหนึ่งก็จบ เข้าใจป่ะ แค่นี้เองนะครับ เออ เพราะฉะนั้นมองย้อนกลับไป แล้วเราจะหา f x ยังไง เราก็ต้องหา fx ได้ การหา fx เนี่ยน่าสนใจครับ ก็คือจากตรงนี้ จากสมการความสัมพันธ์ตรงนี้ ถ้าเกิดเราหา fx ได้ก็ง่ายแล้ว เห็นว่านะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น่าสนใจข้อนี้มันก็คือการหา fx นั่นเอง ตรงการ diff เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่นะครับ อ่ะ โอเค มาเริ่มทำกันดีกว่า พี่เนี่ยเกริ่นหรือปูแนวคิดโดยรวมให้แล้ว ใครที่เออ get idea แล้วพอทำได้ลองทำเองนะครับ แล้วมาดูกันว่าถูกหรือเปล่า แต่ใครทำไม่ได้ไม่เป็นไร มาดูตามที่พี่โอ๊คพาทำไปเรื่อยๆ พี่โอ๊คจะสอน การหา fx จากความสัมพันธ์ตัวนี้ เริ่มเลยแล้วกันเนาะ มันน่าสนใจนะครับ จากไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย จากอ่ะ ให้มาเป็น f นะครับ วงเล็บ square root x ลบด้วยหนึ่ง มีค่าเท่ากับ x เนี่ย ถ้าเกิดเราอยากหา fx ทำยังไง มันจะมีเทคนิคเฉพาะของเรื่องฟังก์ชันครับ เทคนิคเฉพาะของเรื่องฟังก์ชันก็คืออย่างนี้ อ่ะ เราจะหา fx เนาะ แต่ก้อนนี้มันเป็น square root x ลบหนึ่ง ง่ายมากครับ ก็คือเรามองตัวนี้ สมมุติตัวนี้ให้เป็นค่าค่าเดียวก้อนเดียว มีค่าโดยส่วนใหญ่พี่จะชอบให้เป็น a ใหญ่ ให้เป็น a ใหญ่นะครับ ให้ก้อนนี้เป็น a ใหญ่ก็คืออ่ะโน้ตไว้ก็คือให้นะ a ใหญ่เท่ากับ square root x ลบหนึ่ง จากนั้นจากนั้นสมการนี้สมการนี้ สมการนี้เนี่ยจัดรูปให้ x ในรูปของ a ออกมาให้เป็น x ในรูปของ a โดยก็ง่ายๆนะก็ย้ายหนึ่งบวกไปข้างหนึ่งก็เป็น a บวกหนึ่งเท่ากับ square root x ใช่ป่ะยกกำลังสองสองข้างยกกำลังสองสองข้างก็จะได้อ่ะกำลังสองรูทหายขอเขียนลัดเลยแล้วกันนะ อ่าทางขวาก็เป็นอะไรครับ a บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเอง x มีค่าเท่ากับ a บวกหนึ่งกำลังสอง ระเบิดกำลังสองสมบูรณ์ออกมาก็เป็นลายหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกด้วยหลังกำลังสองหนึ่งกำลังสองก็เป็นหนึ่งนั่นเอง จบเท่านี้เราก็ได้ x ในเทอมของ a ทีนี้เราทำอย่างนี้ทำไมเรามาดูกันนะครับจากตรงนี้เนี่ยอ่ะ จากตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็จะได้ว่าอ่าตรงเนี้ยนะครับเมื่อกี้เรา เราให้เนี่ยมันเป็น a ทั้งก้อนนี้เป็น a แล้วใช่ป่ะเราก็จะได้อะไรครับค่าของ fa มีค่าเท่ากับคือแปลง x ให้อยู่ในรูปของ a fa เท่ากับเท่าไหร่ fa เท่ากับ x แปลง x ให้อยู่ในรูปของ a x ตัวเนี้ยเมื่อกี้เราจัดรูปแล้วนี่ไงนี่ไง x ก็คืออะไรครับก็คือ a กำลังสองบวกด้วย สอง เอ บวกด้วยหนึ่งนั่นเองจบแล้วแค่นี้ก็แปลงฟังก์ชันนี้ให้อยู่ในรูปตัวแปร a ทั้งหมดเรียบร้อย เข้าใจนะครับจากนั้นไอ้ตัวเนี้ยเป็นประเด็นที่หลายคนชอบงง a ตัวเนี้ยไอ้ a ตัวเนี้ยที่แทนเข้ามาเนี่ยนะครับในเรื่องของฟังก์ชันเนี่ย มันก็คือก้อนก้อนหนึ่งนะครับให้เราเปลี่ยนย้อนกลับไปเป็นอะไรครับเป็น fx นั่นเอง คือฟังก์ชันเนี่ยเวลาแทนเข้าไปในฟังก์ชันเขาจะไม่นิยมเป็น a เขาจะนิยมเป็น x เพราะฉะนั้นก็จะเป็น fx เท่ากับ x กำลังสองบวกด้วยอะไรครับ สอง เอ็กซ์ บวกด้วยหนึ่งนั่นเอง จบแล้วนี่คือเทคนิคของฟังก์ชันในการหา fx นะครับซึ่งสิ่งที่พี่จะเตือนแล้วหลายคนชอบงงก็คือบางคนก็ถามเอ้าพี่โอ๊ค x ตัวนี้อยู่ดีๆทำไมแทน a เป็น x เลยตอบได้ง่ายๆครับ x ตัวนี้กับ x ตัวนี้เป็นคนละ x กันเข้าใจนะครับ เข้าใจนะครับเป็นคนละ x กันไอ้ x ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวแทนของฟังก์ชันสุดท้ายว่าเฮ้ยถ้าฉันใส่อะไรลงไปในก้อนนี้ของฟังก์ชันนี้จะเป็นตัวนี้ยกกำลังสองบวกด้วยสองเท่าตัวนี้บวกด้วยหนึ่งก็แค่นี้เองเก็ตปะนี่คือเทคนิคของฟังก์ชันซึ่งอันนี้ คือที่น่าสนใจที่อยากทวนให้ก็คือเทคนิคของฟังก์ชันคือตรงนี้แหละนะครับพอเราได้ fx มาก็ไม่มีอะไรเนาะหาอะไรครับหาอนุพันธ์อันดับที่หนึ่ง f x อันนี้พื้นฐานและก็คืออะไร diff ฟังก์ชันพหุนาม บวกการแยก diff ได้เนาะ diff ตัวแรก x กำลังสองเตะสองมาคูณหน้าก็เป็น สอง x ยกกำลังหนึ่งนั่นเอง เรื่อง diff นี้ใครลืมต้องไปทวนนะครับ ต้องได้ทุกคน diff สอง x diff สอง x diff x กำลังหนึ่งก็ได้ค่าคงที่คือหนึ่งก็เหลือสองส่วนสุดท้าย diff หนึ่งได้อะไรครับได้ศูนย์นั่นเองนะครับอ่ะง่ายๆจบไปต้อง diff ได้นะถือว่ามันง่ายมากเลยเนาะเพราะฉะนั้นจบแล้วเพราะฉะนั้นค่าของ f หนึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็แทนค่าไปแทน x เป็นหนึ่งเข้าไปก็คือสองคูณหนึ่งบวกด้วยสองมีค่าเท่ากับอะไรครับเท่ากับสี่เป็นคำตอบนั่นเอง ข้อนี้ตอบตัวเลือกข้อที่สี่เป็นคำตอบ โอเคนะครับอ่ะข้อนี้บอกแล้วไม่ยากนะครับถือโอกาสทบทวนเทคนิคของเรื่องฟังก์ชันมาด้วยคราวนี้อ่ะ มีสิ่งที่น่าสนใจอีกครับสิ่งที่น่าสนใจเวลาพี่โอ๊คสอนนี้เนี่ยถ้าอะไรมีเทคนิคที่จะสอนครบถ้วนจะทวนให้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นใครรู้แล้วก็ดีไปก็ถือว่าเก่งไปเรียนกับพี่โอ๊คมาเยอะรู้หมดอ่ะก็เก่งนะครับ ใช้ได้แต่ถ้าเกิดใครยังไม่รู้เก็บไปให้หมดเป็นประโยชน์กับเราทั้งสิ้นนะครับข้อนี้เนี่ยวิธีที่พาทำไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับเป็นวิธีพื้นฐานคือหาตรงๆแต่มันจะมีที่น่าสนใจอีกวิธีหนึ่งครับวิธีที่สอง วิธีที่สองเนี่ยนะครับสมมติว่าเราอยากหาค่าของ f หนึ่งเนี่ยทำยังไงมีอะไรอีกมันจะมีอีกวิธีหนึ่งที่เร็วกว่า เร็วกว่าวิธีที่หนึ่ง คือใช้ คุณสมบัติของการ diff แบบกฎลูกโซ่ เออนะครับสมมติเราอยากหา f หนึ่งโดยไม่หา fx ทำยังไงดูให้ดีนะครับ เริ่มเลยจาก จากไอ้ตัวนี้เนี่ยสมการนี้เนี่ยเราจะไม่หา fx แต่ เราจะทำการ diff ทั้งสองข้างของสมการมันทำได้อยู่แล้วนะเป็นเทคนิคพื้นฐาน diff ทั้งสองข้างของสมการเกิดอะไรขึ้นนะครับพี่จะไม่เขียนอธิบายดังนั้นทำความเข้าใจให้ดีก็จะเป็น diff ของอะไรครับ f square root x ลบหนึ่ง by dx นะครับมีค่าเท่ากับ diff ข้างซ้าย by dx ก็ต้อง diff ข้างขวา by dx ด้วยก็คือ dx by dx นั่นเอง อ่านะครับทำอย่างนี้ diff สองข้างเลย คือเราจะหา f ดันหนึ่ง diff สองข้าง คราวนี้ diff สองข้างได้อะไรตรงเนี้ยข้างขวาไม่ยากครับ dx by dx ได้อะไรครับอันนี้ง่าย dx by dx ได้หนึ่งนั่นเองเออนะครับใครลืมไปทวนกฎการ diff ให้ดี ตัวที่จะซับซ้อนหน่อยก็คือตัวด้านซ้าย นะครับตัวทางด้านซ้ายอ่านะครับตัวทางด้านซ้ายเนี่ยถามว่า diff f square root x ลบหนึ่ง by dx ได้อะไรตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับใครที่ทำไม่ได้บอกเลยนะน่าเป็นห่วงครับ ควรได้ทุกคนต้องใช้กฎลูกโซ่ใครที่ทำผิดก็น่าเป็นห่วงต้องไปทวนที่พี่สอนให้ดีกฎลูกโซ่คืออะไรคืออย่างนี้ คือการที่อ่ะเรา diff นี้เนี่ยนะครับเราจะ diff ไปเลยไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าไอ้ diff ตัวนี้เนี่ยมันเป็น by dx ครับแต่ค่าด้านในนี้มันไม่เป็น x มันเป็นอะไรครับ square root x ลบหนึ่ง เข้าใจปะเป็น square root x ลบหนึ่งเพราะฉะนั้นทำยังไงถึงจะ diff ได้ง่ายมากครับ ใช้ chain rule หรือกฎลูกโซ่ก็คือเติมเติมโซ่เข้าไป ตรงนี้ก็จะเป็น diff f นะครับ square root x ลบหนึ่ง นะครับ by ต้องเป็น by อะไรครับ by ตัวมันเองก็คือตัวนี้เนาะก็คือเป็น by d square root x ลบหนึ่งนั่นเอง นี่อันนี้เราเราเรียกว่า chain rule หรือกฎลูกโซ่ เข้าใจป่ะคราวนี้อยู่ดีๆ เราเติมตัวนี้เข้าไปนะที่ตัวหารที่พี่เคยสอนก็คือต้องเติมเข้าไปที่ไหนด้วย ที่ตัวคูณด้วยนั่นเองนะ นะครับ ส่วน by dx ตัวนี้นะครับ เราก็ขยื่นมาขยื่นมาฟากนี้อ่านะขยื่นมาฟากนี้นั่นเอง โอเค เรียบร้อย นะครับก็แค่นี้อันนี้เราเรียกว่ากฎลูกโซ่หรือ chain rule นะครับ อันนี้อ่ะทางขวาเป็น หนึ่ง จาก chain rule ตัวนี้ได้อะไร ได้อะไร คือไอ้ก้อนนี้เนี่ยนะครับอ่ะ ไอ้ก้อนนี้เนี่ย มันก็จะเป็น diff คือไอ้เหลืองๆเนี่ยบางบางครั้งเนี่ยเขาก็จะให้เป็น u เนาะก็เป็น d d dfu by du นะครับโอเค แต่พี่จะไม่ติดเป็น u พี่จะติดเป็นทั้งก้อนนี้เลยแล้วกันนะก็คือเป็น f dash ของทั้งก้อนนี้แหละ ก็คือ square root x ลบหนึ่งนะไปเรียบร้อย เห็นป่ะมันก็เกิดเป็นอนุพันธ์อันดับหนึ่งขึ้นมานะครับ ส่วนไอ้ก้อนนี้นะครับ ส่วนไอ้ก้อนนี้เนี่ย อันนี้ไม่ยากแล้วครับ ก็คืออะไร ก็คือมัน diff by dx แล้วไม่ติดฟังก์ชันด้วย ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นมันก็คือเหมือนการ diff ธรรมดานะครับ diff square root x อ่ะ เดี๋ยวขอขอมาตรงนี้แล้วกันเนาะเอ่อถ้าเกิดเราจะ diff square root x นะครับลบหนึ่ง by dx เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ไอ้ square root x นี้เนี่ยมันเปลี่ยนเป็นเลขยกกำลังคือยกกำลังอะไรครับหนึ่งส่วนสองอ่านะครับลบด้วยหนึ่งอย่างนี้เนาะซึ่ง ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ติดฟังก์ชันมันเป็นบวกลบกันอยู่ก็ diff ไปทีละก้อนเลย diff ก้อนนี้ได้อะไรครับ ก็จะได้อาเตหนึ่งส่วนสองมาคูณด้านหน้าก็จะได้หนึ่งส่วนสองคูณด้วย x ยกกำลังอะไรครับหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งก็เป็นลบหนึ่งส่วนสองนั่นเอง อ่าส่วน diff diff ไอตัวนี้ diff ลบหนึ่งก็ได้ศูนย์ diff ค่าคงที่ได้ศูนย์คือจริงๆแล้วอันเนี้ยถ้า diff คล่องๆหน่อยก็ diff ในใจได้เลยเนาะก็คือเป็นอะไรครับหนึ่งส่วนสองคูณด้วย x ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสองมีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเอง ทำทำลูกโซ่ไปได้เลยคราวนี้ทำลูกโซ่ไปได้เลยเนี่ย เราก็จัดรูปแล้วนะครับจัดรูปก็จะได้อะไรครับ f dash square root x ลบหนึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยก็ย้ายย้ายไอ้เจ้าก้อนนี้นะครับไอ้เจ้าก้อนนี้เนี่ยไปอีกฝั่งหนึ่งให้หมดสองก็คูณขึ้นไป เข้าใจป่ะนะครับ x ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสองเนี่ยนะมันเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นตัว ยกกำลังบวกก็ลงมาหารนะครับอ่ะคิดเลขขอเร็วหน่อยแล้วกันนะครับก็อย่างที่บอกสองก็ย้ายคูณขึ้นมาตรงนี้ เนาะส่วน x ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสองเนี่ยนะถ้าอยู่ถ้าอยู่ตรงนี้ มันจะเป็นส่วนเพราะฉะนั้นย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น x ยกกำลังหนึ่งส่วนสองนั่นเอง เออคิดเลขตรงนี้ต้องคิดให้ทันนะครับ ซึ่งการได้ก้อนนี้มาเนี่ยไม่จำเป็นต้องหา fx สมมุติว่าเราอยากหา f dash หนึ่งใช่ป่ะ เราก็ทำอะไรครับ นี่ไงก็แทนตัวนี้เป็นหนึ่งเลย เออ แทนตัวนี้เป็นหนึ่ง เอออะให้ค่าของ square root x ลบหนึ่งเนี่ยเป็นหนึ่ง เออ นะครับ ย้ายข้างมา square root x เท่ากับสองเพราะฉะนั้น x เท่ากับเท่าไหร่ x เท่ากับยกกำลังสองสองข้างสองกำลังสองเป็นสี่นั่นเอง x เท่ากับสี่จะทำให้เจ้าตัวก้อนนี้นะครับ มีค่าเท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็แทน จากตรงนี้นะเราก็แทนเข้าไปแทน x เป็นสี่เข้าไปก็จะได้ f dash หนึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับสองคูณด้วย สี่ยกกำลังหนึ่งสองก็คือ square root สี่นั่นเอง จบแล้วได้คำตอบแล้วเห็นว่ามันไม่ได้ยากเลยตรงนี้ square root สี่ก็ได้สอง สองคูณสองก็ตอบเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับสี่เป็นคำตอบนั่นเอง อ่าทำให้ดูสองวิธีเลยนะ เออสอนเนี่ยสอนค่อนข้างครบนะครับ เลือกเอาคือมันก็ง่ายทั้งคู่นั่นแหละนะอันนึงก็อันนึงก็ถือโอกาสอะไรล่ะ อันนึงก็ถือโอกาสทบทวนเออทบทวนเรื่องฟังก์ชัน เทคนิคฟังก์ชันอีกอันนึงก็ถือโอกาสทบทวนกฎของ chain rule หรือการ diff แบบลูกโซ่นั่นเองนะครับโอเคโอเคข้อนี้ไม่มีอะไรแล้วใช้เวลาเยอะแล้วสมบูรณ์แบบนะครับไม่มีอะไรก็ไปทำความเข้าใจให้ดีแล้วกันเจออีกจะได้ทำได้นะคะจบผ่านไป โอเค